ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้างคะทุกคน โอ้ my god โหย กว่าจะเข้ามาได้นะคะวันนี้ รีบมากเลยแบบว่า รีบมา เพราะว่าอยากมาเจอทุกคนนะคะ แต่วันนี้พอแบบจะไลฟ์ก็ไม่รู้ว่าตบตีกับเน็ตอีกอยู่ดีๆคืออยู่ดีๆเน็ตมันก็มีปัญหาค่ะทุกคนมีปัญหามากๆเอาล่ะแต่ว่าหวังว่าวันนี้เราจะเล่นได้นะ หวังว่าถ้าเน็ตมันไม่ตัดไปซะก่อนนะคะทุกคน โอเค โย ว่าพรุ่งนี้โยอาจจะต้อง <laughs> ไปโวยวายกับอินเทอร์เน็ตซะหน่อยละ มันแย่มากเลยค่ะ โอ้เนกี้สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้มานานเลย <laughs> ช่วงยังอยู่ดีไหม เหมือนเน็ตมันแบบ เหมือนเน็ตมันไม่เสถียรสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้ โอเค มันอาจจะ กระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน มันแย่แล้วอะ ขาดอะค่ะ อ๋อใช่ค่ะเน็ตมันวาร์ปค่ะ <laughs> อ๋อโยปวดหัวกับเน็ตมากเลย ค้างเหรอค้างไปแล้วอะ <laughs> โอ้ย ฮัลโหลกลับ มาแล้วใช่ไหมคะกลับมาแล้วเมื่อกี้ค้างไว้แล้ว โอ้ยเน็ตมันตลอดเลยค่ะทุกคนมันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวค้างเดี๋ยวมา โอ้ทุกคน ถ้าทางจะแย่แล้วล่ะจะเล่นได้ไหมอะมันกระตุกมากเลยไหมคะ <laughs> มันเหมือนมันค้างๆหายหายๆไงทุกคน อืมอืมอืมอะไรอะไรอะไร ได้ไหมนะได้ไหมนะ สัญญาณแย่มาก สัญญาณแย่มาก หรือ <laughs> เรา เราสามารถ ตบตีกับเน็ตได้ทางไหนบ้าง อ๋อทำไงดีอะ อืม มันแย่มากเลยค่ะทุกคน อืม โยต้องแบบหาวันแบบนัดช่างมาซ่อม <laughs> อ้าเน็ตเป็นไรไม่รู้ทุกคน ปวดหัว พอลื่นก็พอได้ แต่พอค้างแล้วมันนิ่งเลยใช่ค่ะ เน็ตมันแบบว่ามันเออ เออ ตอนนี้มันสามารถโทรร้องเรียนได้เลยเหรอคะ 2 ทุ่มก็ยังมีคนรับเหรอคะ นั่นไงทุกคน หรือเราต้องโทรหา call center เหรอคะ รีไปแล้วค่ะรีไปแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ช่วยอะไร <laughs> รีไปแล้วก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เอ่อกดรีไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังแย่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้ดีขึ้นเลย มันร้อนหรือเปล่าล่ะคะ อากาศร้อนเน็ตพัง <laughs> อย่างนั้นเลย สวัสดีค่ะคุณโจ ไม่เจอกันนานเลย แต่คือก็เปิดแอร์อยู่ตลอดนะคะ มันไม่น่าจะร้อนเลยเนี่ย เพราะว่าปกติห้องมัน <laughs> ห้องไม่ได้ร้อนขนาดไม่น่านะคะ ใช่เขายกขอโทษนะ ช่วงนี้โยยุ่งมากเลยวุ่นวาย <laughs> ชีวิตวุ่นวาย สับสนมึนงงกับชีวิต โอ้ยแล้วตอนนี้ เน็ตอาการหนัก มากค่ะ ทุกคน คุณราชานนท์สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลย เอาล่ะ เสียงโยก็เลยจะหนักตามเน็ต ทุกคน พอดูได้ใช่ไหม พอดูได้ใช่ไหมคะ คิดถึงทุกคนนะ คิดถึงทุกคน เอาล่ะ เราจะพยายามไม่ได้ไงนะ เราจะสู้ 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 คิดว่าพรุ่งนี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้อายุอาจจะค่อย ค่อยโทรไปโวย หรือเปล่า อาจจะต้องอย่างนั้นนะคะ อาจจะต้องแบบ ได้อยู่ <coughs> ได้อยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไม่น่าจะได้เหรอคะ เกมน่าจะตัดตลอดเหรอ อ้าวสรุปว่าวันนี้ยศเล่นเกมไม่ได้เหรอคะ โอ้ย ไม่นะ ถ้าวันนี้ไม่ได้เล่นก็น่าจะอีกยาวเลยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะได้มาวันไหนแล้วอ่ะ เอ้ยทำไงดี เน็ตมันแย่มากเลยอะ เอาเป็นว่าเราลองกันดูก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าไม่ไหวก็ <laughs> ไม่ไหวค่อยว่ากัน ลองดูนะทุกคนนะ ถ้าไม่ได้ก็ บอกด้วยนะทุกคนถ้ามันกระตุกมากๆจริงๆอ่ะ เดี๋ยวขอลองเข้าเกมดูก่อนนะ เสียงเกมดังไปไหม มาค่ะทุกคน ฮึบ ได้ไหมอ่ะ <laughs> หน้าจอมันขึ้นไหมคะเดี๋ยวนะ หรือมันไม่ได้ แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวจะพยายาม โอ้หน้าจอมันค้าง เพราะเน็ตมันช้าใช่ไหมคะ โอ้ my god ทุกคนมันไม่ หน้าจอ มันไม่ไปตามที่โยเป็นหรอ จริงอ่ะ ตอนนี้ทุกคนเห็นเป็นหน้ากำลังโหลดใช่ไหมคะทั้งที่มันเข้ามาหน้าผู้เล่นแล้วนะ มัน <laughs> โอ้ย คือแบบหน้าจออยู่อะเข้ามาหน้าอื่นแล้วทุกคนแต่ว่า หน้าจอเกมอะขึ้นกำลังโหลดอยู่เลยอะ นี่มันตลกแล้ว นี่มันตลก อ่ะคือตอนนี้หน้าจออยู่เนี่ยค่ะคือเข้ามาหน้าเลือกตัวละครแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่ ถ้าโยลองกด ออกแล้วเข้าใหม่ดูนะทุกคนนะ อีกรอบอีกรอบเอาใหม่ใหม่นะ3 2 1ตึดึง หาย เรา วันนี้เราจะ เป็นไงคะทุกคน ขึ้น แล้วเปล่าขึ้นแล้วเปล่าได้อยู่มั้ง ทุกคนเห็นเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเดียวกันแล้วใช่ไหมทุกคนหน้าเลือกตัวละคร ว้าวมีสอง หวังว่ามันจะไม่ตัดนะทุกคนมาแล้วมาแล้วคุณโจ เอาล่ะทุกคนมาคือมาช่วยกันส่งพลังนะคะส่งพลังค่ะทุกคน เราต้องการพลังเข้าหน้าเมนูแล้วล่ะค่ะคุณอีใช่เลยค่ะทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้วได้อยู่มั้ง เอาล่ะ มีตัวละครให้เลือก6แบบนะคะดูสิ เราเป็นหญิงสาวเราคนนี้ดีไหมหรือเป็นนี่ อันนี้ดีกว่า เลือกผม น่ารัก น่ารัก วันนี้โยก็ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกัน เลือกคนนี้แล้วกันนะ เวลาเหรอ เอาเท่าไหร่ดีอะ30 วิเหรอ60 วิ ลองแบบ60 วิดูแล้วกันนะคะกลางๆนะกลางๆยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะทุกคน โหระดับความยากมาราธอนยาวปานกลางสั้น10 สัปดาห์เราลองแบบสั้นดูก่อนแล้วกันนะ test ว่ามันจะเป็นยังไง คุณเมโลดี้ สวัสดีอโยโย <laughs> สวัสดีค่ะคุณเมโลดี้ <laughs> สบายดีไหม วันนี้เราจะมาเล่นเกม No Time to Relax ไม่มีเวลาสำหรับการพักผ่อน <laughs> เอาล่ะมาลองดูกันนะ เราต้องการผู้เล่น GPU ไหมหรอ มันต้องมีไหมอ่ะทุกคน ไม่ก็คือเล่นคนเดียวป่ะ CPU ก็คือเอาหนึ่งคน อ่ะลองแบบมี CPU ก่อนแล้วกัน เพื่อเราจะแบบ เห็นตัวอย่าง <laughs> ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ไอ้นี่คือเราใช่ไหมกับ P1 โหอะไรเนี่ย คลักเกอร์อาหารจานด่วนมียิมนะคะที่อยู่อาศัย ตลาด ให้อยู่หรูหราอพาร์ตเมนต์หรูธนาคาร โอเค สำนักงานจัดหางานนะคะเวลาจะแสดงเวลาที่เหลือในแต่ละสัปดาห์ ศูนย์ความบันเทิงเหรอ ยินดีต้อนรับปุ่มเพื่อความช่วย เมื่อใดก็ได้เพื่อดูหน้าจอ อันนี้มหาลัย ร้านอุปกรณ์ ตู้เย็นทีวีนะ ห้างซื้อเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แล้วนี่คืออวตารของเรา เอาล่ะ แล้วก็ที่ทำงานนะคะโหเงินเดือนที่นี่ดีมาก อ๋อโอเคคือเรายังทำงาน ที่นี่ไม่ได้ป่ะ <laughs> โอเค งานที่เราทำได้คือเป็นเสมียน อ่ะได้ เราทำงานเป็นเสมียน อ๋อนี่เหรอแปลว่าเรากำลังทำงานอยู่ใช่ไหม เฮ้ยมันต้องกดหลายอย่างเหรอ เรียน แล้วไงอ่ะ เราทำงานอยู่ไอ้หมอนี่เรียนด้วยอ่ะ เรียนด้วยได้ป่ะ นายเรายังเล่นไม่เป็นเลย ตัวไอ้นี่มันสัปดาห์ที่3แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีไพ่ไม่ได้กินข้าว หมีตัวเม็ด ปากท้อง <laughs> เราซื้ออาหารด้วยได้ไหมอ่ะ
ส่งพลังไปให้โยเน็ตแรงแรงไม่วาบ
ส่งพลังขอบคุณนะคะคุณเออีสำหรับโนเนตนะ คุณโจ ทุกคน หากคุณทำงานที่นี่กดปุ่มเหรอ อ๋อแล้วเราทำงานอยู่ที่ไหนอ่ะ ซื้อลอตเตอรี่ได้ป่ะ ซื้ออาหารด้วยอาหารสำหรับ1สัปดาห์กินข้าวอ่ะก็กินแล้วนี่นะ ไม่ได้ชำระด้วยสานฝัน หลังจากที่เรียนหนังสือการ์ตูน อ๋อนี่คือห้องของเราเหรอ เฮ้ยแล้ว <laughs> พักผ่อนผ่อนคลายได้ด้วย แล้วที่ทำงานเราอยู่ตรงไหนอ่ะ คุณไม่ผ่านเกณฑ์การศึกษา แล้วเสมียนเราทำงานอยู่ที่ไหนอะหรือเรา ต้องไปหางานที่เราทำเหรอ อุ้ยหยุดเวลาได้ป่ะ งง เราไม่ได้ทำงานสักที่เหรอ กินข้าวไหม เงินไม่พอจะกินข้าวเลยอ่ะ แล้วที่ทำงานเราคือที่ใด ที่นี่เหรอ?